ตลอดทั้งวันที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคลำพูน สาวงามเวทีมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี 2554 ทั้ง 44 คน มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมการแสดง ที่จะใช้ในการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สรอบตัดสิน เพื่อเตรียมพร้อมก่อนถึงวันประกวดจริง การแสดงบนเวทีปีนี้เน้นผสมผสานความหลากหลายระหว่างสากลกับความเป็นไทยเข้าด้วยกัน ผนวกกับการนำกลิ่นอายของศิลปะวัฒนธรรมแห่งเมืองล้านนาหริภุญชัย มาต่อยอดให้เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบที่สุดของค่ำคืน
ให้นางงามมีผ้าลำพูนอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นการโชว์ของดีของเมืองนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็จะเป็นการ เน้นความสนุกสนานร่าเริงนะครับ แล้วก็กระฉับกระเฉงของนางงาม
วันนี้สาวงามทั้ง 44 คนตั้งใจฝึกซ้อมการแสดงบนเวทีที่จะใช้ในวันประกวดจริง ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจทำได้อย่างดีทีเดียวค่ะ แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่เหล่าสาวงามต่างพยายามจดจำท่วงท่าต่างๆได้เป็นอย่างดี และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันแสดงถึงมิตรภาพระหว่างกัน
ก็ตื่นเต้นนะแล้วก็สนุกแต่ว่าก็มีแบบมีเต้นได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามค่ะ
ก็ยากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนแรกยังรู้สึกแบบเกร็งๆอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆก็เริ่มแบบเรารีแลกซ์เริ่มแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ
ชมสุดยอดการแสดงเต็มรูปแบบของสาวงามทั้ง 44 คนได้ บนเวทีประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี 2554 ในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม ถ่ายทอดสดประมาณ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 สีค่ะ